เอาขอดูด้วยไม่ได้เหรอคุณฟุก
อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา
ผมชื่อฟุกแล้วก็ผมก็ฝังมุกอะ
<laughs> ฝังมุกแล้วก็ยาวไปสิบฟุตจ้ะเอาละครับผมนะถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนี่มีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Falcon เลยนะครับผมหนึ่งใน Exalted Stainless Steel Series Design สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียมทนทานนานสิบปีประกอบด้วยช่างฝีมือดีไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเล่นเกมท่องเที่ยวทำงานหรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุกลุยเลย Ophtus Falcon และอย่าลืมใส่ key code นักรัฐลดทันทีอีกหนึ่งร้อยบาทเลยครับผมหลุดโฟกัสลากหัวไม่คมแดงทั้งกระดานนี่เลย Quantum เครื่องดื่มโคตรฉ่ำเปรี้ยวหวานลงตัวให้ความสดชื่นสดใสโฟกัสไม่มั่วเล่นเกมได้รัวไม่ต้องกลัวคาเฟอีนกินเป็น routine ก็โคตรดีเพราะกระปุกนี้ไม่เติมน้ำตาลกินได้โคตรนานตั้งสี่สิบแก้วถ้าสนใจแล้วอย่าลืมใส่โค้ด naklas ลดทันทีหนึ่งร้อยบาทไปจัดกันเลย Quantum ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรคโปรดอ่านฉลากก่อนบริโภคลองเหอะอร่อยสุด ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย Razer Gold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Lazada เคพัทหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ Razer Gold อยู่ข้างล่างเลย
จะไปในทันใด
โย โย โยพี่ฟุกสวัสดีครับ
น้องพีสวัสดีครับ
พี่กางเต็นท์เป็นหรือเปล่า
อะไรนะครับ
พี่อยากเป็นวัยรุ่นแคมปิ้งหรือเปล่า
ไม่เอาอย่าทำพี่อย่าทำพี่ทำคนอื่นได้ไหม
พี่อยากเป็นวัยรุ่นแคมปิ้งหรือเปล่า
อย่าอย่าทำพี่พี่พี่มีเป้าหมายไปทำคนอื่นแทนได้ไหม
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมทำ quest เนี่ย มันทำ quest จากตรงนี้ได้ด้วย
เออระวังนะระวังนะระวังนะ
โอ้ยมาอีกแล้วเดี๋ยว
มีมีคนอยู่ตรงนี้มีคนอยู่ตรงนี้ระวัง ใครอะ เอ๊ะ
ไปทำไมดูนี่ดูนี่ดูนี่
ฮะ
ดูนี่
ไหน
เฮ้ย
เนี่ย
ทำได้ไงอะ
เป็นไง
เป็นไง
ทำไงอะทำอะไรวะ ทำอะไรอะงง
แล้วมันไอ้นี่ได้ไม่ใช่เหรอพี่ปิดประตูถ้าเราเป็น
นี่นี่มามาพี่พี่อยากทำให้ดูบ้างอะมาเร็ว
ทำอะไรทำอะไร
เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมแล้วทำยังไง
ใช่เดินลงข้างล่างไง
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ถูกถูก
พี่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 กล้าหาญด้วยไหมแบบเนี้ย
กล้าหาญได้กล้า
โอเค
ไม่เล่นมุกอะไรเนี่ย
พี่ฟุกมาพี่ฟุกมา
มามาเจมส์
ให้ไหว
เฮ้ย
มีคนช็อตเลย
อันนี้คืออะไร
เจมส์ไปไหนอะ
ก่อนพี่ฟุกเยอะ
อะไรอ่ะ
พี่เสมเยอะพี่เสมเยอะ
ตก
เฮ้ย
เอาเจมส์ตายไปแล้วเหรอ
ไม่
ตกมาแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่ไม่ได้กดพี่ไม่กดพี่ยืนอยู่เฉย
ไอ้เจมส์ตกมา
ไม่ประเด็น
เดี๋ยวพี่เจมส์
กำเล่น
อะไรอ่ะแล้วแล้วตรงนี้มีอีกด้วยเหรอ
ใครใครเป็นช่างเทคนิคหาซาบูหน่อย
เฮ้ยกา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 ยนี่นี่นี่ดูนะดูนะดูนะ
เมื่อกี้
ครับ
โอ้มากันเยอะจัง
เอาขอดูด้วยไม่ได้เหรอคุณฟุ๊ก
อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันมา
อ่า
มามามาตรงนี้ตรงนี้
ทำอะไรอ่ะ
นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควาเพียงกลายเป็นแจม
เฮ้ย พี่เสม
ทำอะไรอ่ะพี่เดฟ
มโนสมกตอ เรียบร้อยแล้วได้บุญกันหมด
ได้บุญกันทั่วหน้า หนึ่งในสามคนนี้ใครกันหนอ
ที่จอด
หนึ่งในสามคนนี้ใครกันหนอ เอ๊ะใครตัวสั่นนะ หนึ่งในสามคนนี้มันคือใครกัน
ที่จอดจี
เอาอย่างนี้ดีกว่ามานี่มานี่มานี่อย่าไปอย่าไปนี่
เราเห็นกันต่อนะว่าไอ้ซีแกมันเดินมาปาดกายแล้วก็กินศพไปมันเป็นอันนั้นไอ้กินศพอะ
คานิบาลครับผม
คานิบาลอะ
มันแล้วกายตายอีกแล้วพี่ให้
คือพี่กายตายเพราะว่าพี่ยูพี่ยูเดินมาปาดเอ้ยไม่ใช่ หรือว่าใช่ว่ะแต่พี่ยูกินศพ
ใช่
พี่ยูปาดแล้วก็กินศพด้วย
อ๋อไม่พี่เอกคือพี่เจมอะตอนแรกยืนอยู่ตรงสะพานแล้วก็หายตัวมาแล้วก็โผล่มาปาดพี่กายที่ว่าที่เราเห็นอะ
อ๋อตัวเขียวๆจำได้แล้ว
อ่าอินวิทผมว่าเก็บรูนอินวิทก็จริง
มันมีด้วยเหรอรูนอินวิท
น้องกล้ายิงผิดเหรอ
สุดยอดมากชัดเลยยิงแม่นจริง
ก็ไม่น่าฆ่ากายเอ้ยซีก็ไม่น่าฆ่ากายแล้วก็กินศพไปอันนี้
ก็จริงพี่ฟุกได้ยินแล้วเอ้ยพี่ยูได้ยินแล้วนะ
ไม่คือกายเขาขอเล่นอีกตาเมื่อกี้เขาระบายออกมาว่าคุณตัดออกเขาตัดไม่ได้เลยนู่นนี่ถ้าตัดมาคงมีแต่ฉากเอออะเอออะไงระวังด้วย
แต่ว่าตัดเป็น dubstep ได้นี่ที่กายชอบ
พี่พี่นั้นผมผม
อ่างั้นโหวตเลยโหวตเลย
อ่า
อ่างั้นโหวตโหวตโหวตอยากโหวตใครโหวตเลยพี่
โหวตใครในจนโหวตใครในจน
โหวตคนในใจโหวตคนในใจ
เฮ้ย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  นี่ไงดันด้นอยากจะดู อยากจะขอดูวิชาแปลงร่างของกู พอกูกดแปลงร่างแล้วนั้นแหละกูตาย กายคือกายดวงไม่ถึงค่าแต่เมื่อกี้แต่ตาเอกแบบ <laughs> ตาเอกอยากดูวิชาแปลงร่างอ่ะพี่ก็เลยต้องสำแดงกันดิ
เอาเรื่องจัดแต่ละคน top form เหลือเกินตายอย่างไว
เจม คือตอนที่เจมตายอ่ะพี่ได้ดูดวิญญาณเจมมาแล้วเว้ยพี่ก็สัมภเวสีคืนชีพมาเจมไปฆ่ากายทำไม ตาย
ผมเนี่ยนะ
เต็มเดิมเลย สี่ตัวเดิม
อย่าห้ามหนูอย่าห้าม
เฮ้ยแพทพี่ทำด้วยทำอะไรอ่ะพื้นอะไรตรงเนี้ย
หนังสือหนังสือ
อันนี้คืออะไรอ่ะแพทที่จะตามพื้นหน้าหัวกะโหลก
พี่กำลังคอนเทนต์ปะเนี่ย
ไม่ได้คอนเทนต์พี่ไม่ได้ทำอะไร อ้าว อ้าวอ้าว รอเลยรอเลย อ้าว เดี๋ยวทำอะไร
กำลังมาดูอยู่ว่าตรงนี้มันมีอะไร
ถ้าถ้าพี่เฮ้ยทำไมเสียงเจมแปลกๆปลอมตัวปะเนี่ย
พี่ฆ่าผมได้ไหม ไม่ใช่ผมผมผมเป็นนักสืบไปเลย
แล้วทีเนี้ยเอางี้ดีกว่าพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยมานี่พี่
มามา
ผมมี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 อะไรให้ร่วมสนุกกันพี่
ได้เลย
มา <laughs> พี่ยืนตรงนี้ดิเออ
แล้วถ้าเกิดมีคนเดินโผล่มาแล้วเขาปาดเราทำไง
โอ้เออว่ะ
เราก็จะเห็น
น่าคิดถือว่าน้องแพทนี่
ไม่
ช่ำจริง
ไม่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 นี่นี่
น้องแพทรอกินศพน้องแพทรอกิน
คือตอนเนี้ยผมผมเฮ้ย
เฮ้ยนะเดี๋ยวนะแปลกๆ
เฮ้ย โอ้ชิตเฮ้ยเดี๋ยว
พี่ออกไปใส่เลยพี่ออกไปใส่ทั้งคน
เต้นอยู่จริงไม่จริง
ไต่ ไต่ อยู่กับพี่เบส
ผมมองว่าศพเนี้ยพี่เอกโดนยัดระเบิดใส่มือและพี่เอกน่าจะเป็นคู่รักกับพี่อยู่ ฟันธงครับ
แล้วคนที่ยัดระเบิดใส่เรา
อ่า
พี่ฟุกนั่นแหละ
พี่เจมส์พี่เจมส์ผมอ่ะ มีมีข้อมูลเนี่ยผมมีข้อมูลอย่างหนึ่งตอนที่พี่เอกเจอผม
แต่ผม
พี่เอกบอกว่าไม่ว่าใครจะ report กูก็ตามอ่ะนะคนนั้นเป็น
ดาวรถไปสองแสนนะผมน่ะ
เอาหรอ
ที่เดิมที่เดิม
พี่เอกบอกว่าพี่เอกเป็น
ผมก็ควงเขามาสองแสน
แคนาเดียน
ใครเสียงเปลี่ยนอ่ะ
ผมน่ะอึ้งใครอะเป็นจอจี้
ไม่แต่ตก
ดาวพิตตี้ไปสามแสนอ่ะ
คือมาโดนพบพี่
เอาเหรอ
เฮ้ยเออว่ะเดี๋ยวนะพี่เอกพี่เอกน่าโดนฆ่าเพราะว่าเป็นรูปน่องไก่ใช่มันไม่ให้เป็นเป็นตีนอ่ะ
ไม่แต่พี่เอกบอกผมว่าเป็น Canadian หรือพี่เอกหลอกพี่เจมพี่แหละพี่เอกผมมั่นใจจริงว่าพี่เอกเป็นพี่เอกบอกว่าพี่เอกเป็น Canadian มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
พี่เป็นนัก
ใครง่วงนอนโหวตผมได้นะ
เจมปะ
ใครง่วงนอนโหวตพี่เอฟได้
เจมปะ
อะไรเงี้ย
ชัดเลยโดโดเลย
จอจี้คือพี่เสมจอจี้คือพี่เสม
เมื่อกี้
พี่
อย่า
โหวตพี่เสมอย่าโหวตพี่เสมเดี๋ยวผมเหงาไม่เอา
ผม
เสียงเปลี่ยนเหรอ
ดาวรถไปสองแสน
เราเป็นแรปเปอร์ด้วยกัน
พี่เต้เปลี่ยนนี่หว่าพี่เต้เปลี่ยนพี่เต้เปลี่ยน
<laughs>
The fuck
เอาเลยเจ็บ
แต้มมันเท่ากันไม่ใช่หรอ
เออว่าเท่ามันมันแถมมาอีกหนึ่ง
เหลืออีกสองนะระวังด้วย
จอจี้ใครจอจี้วะก้า
มาโยเอ้
โยอ่ะอ่ะฮะ
เอ้เอ้โย
ฮิกิ
โย
บราวนี่
ไม่ไม่อ้าว
ผมชื่อกายชื่อกายผมชอบกินคุณยายผมไม่เล่นฟาคายผมมาดูทำไมไม่รู้เดินมามาอยู่ตรงนี้ทำไมมาทำอะไรตรงนี้
กู
ไม่รู้
กูกูเจ้า
เอากายตอนไหนกาย
เอ้เอ้ผมชื่อกายชื่อกาย วันนี้เอามาฝากสี่บาทอะไรอ่ะเดี๋ยวมัน
คนมันไม่ใช่สัตว์สี่ขา ย่า
เอออยู่ที่ใครวะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยพี่เอ๋ยอะไรพี่
เมื่อกี้ใครนะ
คนไม่ใช่สัตว์สี่ขาครับผมเองครับสวัสดีครับกำลังแรปกันอยู่เลยอะแล้วก็ไม่รู้ใครเอาระเบิดมาใส่ผม
เอ๊แต่แต่พี่เป็นคนชนวนระเบิดไว้เหรอจุดกับต้นกำเนิด
ก็จุดไว้สี่บาร์ครับเขาแรปไปสี่บาร์แล้วก็นั่นแหละครับตายครับ
ซัมไทม์บอกได้เลยวันนี้ บล็อกบาร์โย
บล็อกบาร์ ก็ไปเจอหมาก็ไปเจอลานและไปเจอม้า
โย
พี่เบสเดินมา
เออ
แล้วแพทแพทก็เลยชอบคุณตา
คุณยาคุณยาบอกว่าไม่มาไม่มา
เออ เออเออ
ก็เลยไปไปลาคุณยาย
มา
ดีมากเอ้
เออ
ผมผมนะปวดขี้แต่ว่าใครเป็นจ้อจี้
อ้าว
อ้าวพี่เสพี่เสผมอยากเลยพี่เสผมขอพี่หน่อย
พี่แรปเปอร์
พี่เส
อร่อยเฉย
ไป
ผมชื่อซิกผมชื่อซิกซิกเลตซิกเลตและผมชอบที่จะ
หลอยไหวอ่ะชอบอ่ะ
ทำงานให้เสร็จทำงานเสร็จแล้วผมก็เติมไป กินของเผ็ด กินของเผ็ด ซิกเลตแล้วก็กินของเผ็ด
เอาคนนี้ก็กินจนได้อิ่ม
อร่อยเฉย
งานแรปเปอร์
งานแรปเปอร์ดีเจปาดแม่งเลย ไปสละเอ็ดต่อแล้ว
สละ
และสรุปว่าพี่สิงห์เป็นเป็ดหรือเปล่าครับ
แถมแถม
กดเลยครับกดเลยครับไม่ว่าจะเกิด
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่
ยาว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 
ไปไปเป็นงานเลย
มางานแรปเปอร์กันเหมือนเดิมผมมารองานแรปเปอร์ครับงานแรปเปอร์อยู่ไหนครับงานแรปเปอร์
จัดจัดจัด
อย่าฆ่าผมนะพี่ไม่งั้นงานจบนะเนี่ย
ยาว
เย้เย้
จัดไปเลยแล้วกันนะครับ
เจมส์คอนเนอร์
โย่
แค่โยกก็หาแล้วเว้ย
ไอ้เจมึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
อย่านะเข้ามากูยิงนะ มามามา ราวที่สอง
ผมชื่อฟุกแล้วก็ผมก็ฝังมุก
ฝังมุกแล้วก็ยาวไปสิบฟุตจ้ะ ใครวะเนี่ย
ไม่รู้ต้องมี
มองไม่เห็นไม่ได้ดูอยากจะแรปจะจะขาด
อ่ะไปแรปกันดีกว่าพี่ฟุก
ก็อยากจะบอกว่าไม่ได้ประหลาด
ไม่อ่านไม่อ่าน ลูกป้อนไก่ไปแล้วโอเคหยุดแล้วหยุดแล้ว
เปิดตัว
อยู่อยู่
โย
พี่ฟุกนักล่า
อย่าอย่า สวัสดีครับ
เยี่ย
ไปแปดมา
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับผมนั้นชื่อฟุกโย
ผมไม่ได้เล่นมุกว่าผมเกียร์กินอีกศพเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะสนุกเพราะว่าผมกินไปแล้วสามศพ
จริงๆแล้วผมคนขับรถผมชื่อฟุก เออผมชอบลุก ไลเลิฟ
แล้วแล้วศพอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเสียงระเบิดด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าระเบิดอยู่ที่ใคร
เฮ้ยทำไมเป็นกากบาทอย่างเงี้ยออกไปแล้วเหรอ
พี่เอกกับก้าแล้วก็พี่พี่ยูออกไปแล้วที่ออกกันหมดเลย
นี่
เฮ้ยออกกันไปหมดแล้วเด้
เราเราเมื่อแต่แรปกันอยู่ ติงต้องเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะว่าแพตตี้อ่ะพี่เป็นนายอำเภอนะแล้วก็แพตตี้เขาเป็น
พี่ยังสืบอีกเหรอ
ได้จริง
แต่ว่าแพตตี้ใบพี่เสียงก่อนออกเหรอเนี่ยพี่เสมทำไมไม่พูดเนี่ย
งั้นโหวตพี่ฟุกเลยนั้นไปละ
ไป
เย้
เอาเดี๋ยวแล้วออกกันหมดเลย
เย้
มาครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เลิก
โอเค
หมดแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับเจอกันแล้วกันครับ
มึงเลิกกันเลยสัตว์แค่นี้
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas Live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน